วันนี้ถามว่าในประเทศไทยมีที่ไหนไม่มีคอร์รัปชันมั้งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในทำเลที่ดี
อืม
แล้วก็ location ดี ประวัติศาสตร์ดี คนไทยดี ก็มันดีหมดเลย แต่ ผู้นำเล่นพวกกัน โกงกินกัน ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีความสามารถ โอ้ อย่างนี้แล้วประเทศมันจะไปยังไง เราก็โตอยู่อย่างนี้แหละไม่ถึง 2%อยู่อย่างเงี้ยกี่ปีกี่ปีก็ 2%แล้วไม่รู้อีกนะเนี่ยอย่างกับไอ้ผู้นำของเรานี่หลายคนเลยนะ ที่ผม คุยกับเขาเรื่องเวียดนาม เขาบอกว่าไงรู้ไหม โอ้ อีก20 ปี เขาค่อยกลับไปดูเวียดนาม นี่ขนาดผู้บริหารระดับประเทศเลยนะเขาบอกว่าอีก20 ปีเขาถึงค่อยไปดูเวียดนามเนี่ย เหมือนคุณสถาพรกวิตานนท์สมัยก่อนที่ไปกับนายกชวนที่เซี่ยงไฮ้คุณสถาพรก็บอกว่าโอ้อีก20 ปี30 ปี ผมค่อยกลับมาที่เซี่ยงไฮ้แล้วปรากฏว่าอีก3 ปีคุณสถาพรกลับไป ปรากฏว่าแกบอกเท่าเถี่ยปวดหัวทำไมมันโตเร็วอย่างนี้ ก็เซี่ยงไฮ้มันโตไม่ใช่แค่ 7-8%นะ มันโต20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม
ทำไมจะไม่ปวดหัวก็เซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่ไปครึ่งปีก็จำไม่ได้ละเอ้าถามว่าทำไมเขาโตไม่เกี่ยวกับระบบ
มันเกี่ยวอะไรเบียดเบียนเขา
มันเกี่ยวกับ ผู้นำของเขาไอ้นั่นก็คือคุณภาพ ของคนที่เป็นผู้นำวิสัยทัศน์ของเป็นคนที่นำแล้วเขาเด็ดขาด เมื่อกี้ที่บอกสีจิ้นผิงบอกว่าใครถ้าอยากรวยอย่ามาเป็น ราชการ แล้วราชการเนี่ยวันเนี้ยผมว่าคนที่ขี้โกงอยู่ในราชการจีนเนี่ยน่าจะติดคุกอยู่สัก 3-4 ล้านคนอ่ะแล้วเอามาไอ้แบบนั้นมาใช้กับเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างหมดรัฐบาลเลยไหมทำไมเราทำไม่ได้ทำไมเราไม่ทำก็เพราะเราเล่นพวก เพราะเราเอาการเมืองเป็นธุรกิจการเมือง ที่ผมพูดถึงคุณอนุทินเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาเนี่ยวันเนี้ยหาคนเก่งเห็นไหม หาคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยมาเอาหลักๆเลยพวกเนี้ยมาทำตรงนี้ก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องดู KPI อ่ะอันนี้มาเนี่ยเอ้ยกระทรวงนี้ เอ้ยที่ลื้อรับไปเนี่ยทำไมไม่เห็นมีผลงานเลย วันนี้เขาได้เสียงท่วมท้นเขาก็สามารถที่จะทำอะไรได้ แม้กระทั่งใน4 เดือน 6 เดือนเนี่ยการที่จะทำให้เขาสามารถเดินไปตลอดรอดฝั่งเนี่ย คือเรื่องผลงาน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหา ของทางด้านการพัฒนาประเทศ แล้วผมคิดว่าการพัฒนาประเทศมันก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากมากไปกว่าเรื่องของการลงทุน แล้วลงทุนเนี่ยก็ไม่ใช่มาโอ้โหโรงงานอะไรก็เอาเข้ามาหมดไม่ได้ ต้องเป็นโรงงานที่มันเป็นประโยชน์ เป็นโรงงานที่ไม่มีสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหา
ค่ะ
แล้วเป็นโรงงานที่ทำให้ไม่ว่าจะในประเทศเราตั้งแต่ภาคเกษตรจนกระทั่งมาเป็นภาคท่องเที่ยวหรือภาคส่งออก ก็จะดี